สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะตัดใบมะละกอไปทำปุ๋ยหมัก เนี่ยมีใคร ลองพิมพ์เข้าไปหา เอ่อพิมพ์ Google พิมพ์คำว่าชาใบมะละกอดูนะ เออมีขายด้วยนะ อันนี้เขาบอกว่าหลายๆคนที่ เคยได้กิน พวกชาใบมะละกอ มันก็จะช่วยต้านมะเร็งได้ ก็ ลองไปหาข้อมูลกันดูนะ เราไม่กล้าฟันธง เพราะเราไม่เคย เป็นโรคมะเร็ง แต่มันก็มีข้อมูลที่บอกว่ามีคนกินแล้ว เขาหายจากโรคมะเร็งได้ แต่เราไม่แน่ใจว่าระยะที่เท่าไหร่ ก็ไปหาข้อมูลดู พิมพ์เข้าไป สรรพคุณ ของใบมะละกอ เขาไปต้มดื่มกันอะเนี่ย เขาเอาใบมะละกอไปต้มดื่ม เรายังเห็นเลยว่ามีคนถามว่าต้มดื่มเอ่อต้มดื่มกี่ใบคะ เออใบใบขนาดนี้ <laughs> ใบขนาดนี้มันจะต้มกี่ใบละจ๊ะใบเดียวก็น่าจะพอแล้ว <laughs> ใบใบมะละกอใหญ่อะฮะ ดูสิ ใบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอ เขาต้มดื่มกันนะ อืม แล้วก็เอาไปหั่นทำชาด้วย มีขายใน Lazada ด้วย ทำชาใบมะละกอ แต่เราจะเอามาทำปุ๋ยหมัก ที่เราตัดต้น ตัดต้นหน้าบ้านเลย เขาไม่ไปเลี้ยงลูกไง เออ เขาไม่เลี้ยงลูก เนี่ยลูกลูกที่อยู่ยอดๆเนี่ยเขาไม่เอามันเขาไม่เลี้ยงไง เนี่ยเราก็ตัดออก เราจะไปทำปุ๋ยหมัก เอาไปหมักหมักหมกหมกอันนี้เอาไปใส่ถังหมักเอ่อพืชสดก็ได้เนี่ยเราจะมีถังหมักพืชสดอยู่ หลังไอ้ข้างบ้านเนี่ย เนี่ยตัดตัด สับสับ มันก็เป็นปุ๋ยชั้นดีอะนะเออ เขาบอกว่ากินกินแล้วมันก็ไม่มีโทษอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ เออไม่มีอะไรที่มันเป็นอันตรายอันตรายต่อร่างกายอะไรเงี้ย กินอะไรก็แล้วแต่ในปริมาณน้อยๆอ่ะ คือหลายคนเขามีทางเลือกนะบางคนเขาแบบเป็นมะเร็งแล้วไปรักษามันไม่หายบางทีหมอบอกให้ไปนอนรอความตาย ใช่เปล่า เขาก็ต้องสรรหาดิ สรรหาที่ว่าจะทำยังไง จะช่วยยืดอายุ อายุให้อยู่นานๆหน่อย มันเป็นทางเลือกไง เขาก็เลยไปหาพวกพืชสมุนไพร บางคนก็หายจากมะเร็งได้ เออ ทำคีโมมา รักษากับหมอมา ไม่หาย แต่ไปกินสมุนไพรที่เขาไปสรรหากันมา บางคนก็กินต้มอังกาบหนูอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ใช้ คืออยากให้ทำงานวิจัยไปเลยนะ ใช่ไหม ในเมื่อมันมีวางขายเป็นชาน่ะ วางขายอ่ะ ทำไมเขาไม่ถึงไม่ทำงานวิจัยกันเนี่ย ฮะ ใช่ไหม ทำไมหน่วยงานรัฐทำไมถึงไม่มีงานทำงานวิจัยเนี่ย ทำงานวิจัยสรรพคุณประโยชน์ของใบมะละกอเนี่ย เออ แล้วก็ไปมีคลิปแบบชัวร์ก่อนแชร์ ชัวร์ก่อนแชร์ อะไรแบบเนี้ย ทำไมเขาไม่ถึงเอาไปทำงานวิจัยกันเนี่ย แล้วถ้าทำงานวิจัยมาแล้วมีผลต่อเซลล์มะเร็ง เออ สมมติกินเข้าไปแล้ว เซลล์มะเร็งมันฝ่อ แบบเนี้ย ทำไมเขาไม่ทำกันเนี่ย ถ้าเรามีห้องแลบ ถ้าเรามีห้องแลบ ทำ เราจะทำวิจัย พวกพืชสมุนไพรที่สามารถทำให้ เอ่อ พวกมะเร็งฝ่อ จริงๆนะ ไม่อยากให้กินยา กินแต่ยา กินแต่ยา ฉายแสง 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 ใช่ป่ะ อืม มันต้องมีทางเลือกดิ มันต้องมีทางเลือกดิ อย่างว่านะ หมอกับบริษัทยา อันนี้ของคู่กัน เพราะ เพราะฉะนั้นหมอจะไม่พูดเรื่องอาหารเสริม หมอจะแนะนำอย่างเดียวว่าให้ออกกำลังกาย แล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ ใช่ไหม กินอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าเป็นโรคนู้นโรคนี้ก็แนะนำให้อะไร ให้หลีกเลี่ยงอาหารชนิดนั้นชนิดนี้ เพื่อไม่ให้มีผลต่อโรค เพราะฉะนั้นพวกเราอ่ะ ถ้าไม่เป็นอะไร เราก็ดูแลสุขภาพของเราตามที่หมอบอก แต่บางคน ไม่ใช่บางคน หลายคนทำตามหมอสั่งแล้ว ควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ เขาก็ยังไม่สามารถจะลดค่าต่างๆ ความดันเบาหวานน้ำตาลได้เลยอ่ะ อันนี้เป็นเพราะอะไร ใช่ไหม แต่พอเขามากินอาหารเสริม อ้าว ทำไมค่าต่างๆที่เคยขึ้นสูงๆมันลดลงไปได้อ่ะ เออ เห็นไหม เพราะฉะนั้นอาหารเสริมทำไมถึงมีขายในร้านขายยาเยอะมาก ถ้า ไม่ผ่านการทดลอง เข้าห้องแลบ ไม่มีผ่านไม่ผ่านงานวิจัย จะเอามาขายในร้านขายยาได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นอาหารเสริมในร้านขายยาที่มีเภสัชกรเป็นผู้แนะนำ เออทำไม ถึงเป็นแบบนี้ เราเองก็กินอาหารเสริม แม่ก็กินอาหารเสริม อาเฮียเราก็กินอาหารเสริม เพราะฉะนั้นตัวเราเองอ่ะ เราก็จะไม่มีโรค อะไรอยู่ในร่างกาย ความดันเบาหวานน้ำตาลเราไม่มี แม่ก็ไม่มีนะ แต่แม่เนี่ยที่มีความดันสูงเพราะว่าน่าจะเป็น เกี่ยวกับกระดูก ทรุดทับเส้นประสาท มันทำให้แม่มีภาวะที่ขาชาแล้วก็ มีความดันสูง แต่สูงไม่มากหรอก อืม เราก็เลยให้แม่กินอาหารเสริมไปด้วย เนี่ย มันต้องมานั่งคิดนะว่า เอ๊ะทำไม อย่างในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ก็มีอาหารเสริมขาย เออที่เห็นเห็นก็เลย ที่เห็นชัดชัดชัดเลยนะ ที่วางขายที่เขาแบบมั่นใจมากเลย คืออะไรรู้ป่ะ เมกะ กับแบล็กมอล นี่พูดเลย พูดเลย พวกอาหารเสริมของยี่ห้อแบล็กมอลและเมกะ เขาจะมีเกี่ยวกับถ้ากินถ้าเป็นความดันให้กินอาหารเสริมตัวนี้ ถ้าเป็นเบาหวานให้กินตัวนี้ อ่าถ้าลดไขมันให้กินตัวนี้ เออ มันเป็นอาหารเสริมอ่ะ มันไม่ใช่ยาน่ะ แล้วพอกินอาหารเสริมเข้าไป เอ้าทำไมค่าต่างๆที่เคยรักษาอยู่กับหมอก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนค่ามันปกติได้อ่ะ นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ตัวเลือกที่ดี ที่จะได้ไม่ต้องกินยาก็ไปหาอาหารเสริมกินนะจ๊ะ สมุนสมุนไพรที่ได้รับมาตรฐานน่ะ กินได้ กินแล้วเขาหายอ่ะ เออสุขภาพดีด้วย ไม่ต้องมากินยาหมอยา ฝรั่ง ก็ลองดูแล้วกัน อันนี้เราก็กิน วิตามินซีของแบล็กมอร์ตั้งแต่อายุยี่สิบเก้านะพันมิลลิกรัมนะ ตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าจนถึงปัจจุบันนี้ห้าสิบห้านะ จะห้าสิบห้าแล้วเนี่ย ร่างกายเราก็ปกติดี ไม่เคยเป็นหวัดมาตั้งแต่อายุยี่สิบเก้า อืม ใช่ไหม มอค่าเป็นพยาน เป็นพยานหน่อย เออ <laughs> ตาตาปิ๊บปิ๊บนะ แม่ไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็นหวัดเลย ผ่านโควิดมาได้อะ ผ่านวิกฤตโควิด ทั้งที่ป๊าป๊าเราก็ออก ป๊าป๊าเราก็กินวิตามินซี แม่ก็กิน ป๊าป๊าเราออกทุกวัน ออกฟิตเนส ไปซื้อของที่ตลาด ไปตีกอล์ฟ มีหน้าที่ไปตลาดอ่ะ ป๊าป๊าเราอ่ะ เออ ก็ยังไม่เคยมีใครติดโควิด หรือ หรือแบบฟุดฟุดฟัดฟัดเฉยเฉยหรือติดไปแล้วแล้ว แล้วไม่รู้ตัวกันแล้วมันหายเองหรือไงไม่รู้ <laughs> เนาะ เอาละ แค่มาบอกว่า เล่าให้ฟังว่า ทางเลือกของพวกเราก็มีอีกทางหนึ่งคือ อาหารเสริม แล้วก็สมุนไพร นะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปละงานเยอะ แค่นี้นะ